สวัสดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์ครับกับช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาบอกแนวทางเลขฮานอยอีกเหมือนเดิม ในที่เมื่อวานนี้ก็ฟันไปนะ คนก็มีโชคกับอาจารย์เยอะนะเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้อาจารย์ฟันเลขฮานอยพิเศษเนาะฮานอยพิเศษก็เข้าฮานอยปกติก็เข้าแต่ถ้าใครเล่นรูดเนี่ยจะเข้าอย่างที่อาจารย์บอกไงอย่างที่อาจารย์บอกใครเล่นรูดนี่จะเข้าเนาะ เฉียดไป3ตัวนี้ก็เฉียดนิดนึงนะ3ตัวนะ3ตัว5 4ในเมื่อวานนี้ออกมานะทะลุทะลวงเลยนะฟันเน้นๆไปก็มีตัวเน้นแต่ตัวเน้นสุดไม่ได้เข้านะวันนี้เดี๋ยวก็จะมาสรุปแนววันนี้อาจารย์ลงช้าหน่อยนะทุกคนนะลงช้าหน่อยวันนี้มีแนวทางอะไรยังไงมาบอก นะ เห็นก็อยู่ในถ้ำนะทุกคนตอนนี้อยู่ในถ้ำถ้ำกำลังสร้างอยู่นะครับถ้ำกำลังสร้างอยู่ข้างหลังนี้ก็เป็นองค์ปู่อินทรนาคราชนะห่อท่านไว้อยู่นะเพราะว่ามีงานตกแต่ง ภายในอยู่นะจะทำกำลังทำตอนนี้กำลังเริ่มทำหินงอกหินย้อย นะเพื่อที่จะประดับตกแต่งเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเที่ยวอะไรต่างๆค่อยมาเที่ยวชมดูนะทุกคนนะ หรือว่าใครอยากจะมาร่วมนะ หินปูนทรายกับอาจารย์ก็ได้เลยนะเกิดถูกเลขมาร่วมกันได้ทุกคน นะมาร่วมกันได้ถูกนิดถูกหน่อยมาร่วมต่อบุญทานนะเอาหินปูนทรายมาหล่อปั้นนะให้สวยงามไว้เป็นศิลปะคู่กับโลกให้สวยงามนะไว้เป็นที่ผ่อนคลายจิตใจนะอ้าว เลขที่จะมาในวันนี้วันนี้ตรงกับวันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ วันเสาร์ 4 5 6 2 3วันเสาร์มีเลขเด่นนะวันเสาร์เอาเป็นไม่รู้ว่าจะทันไหมนะครับใครทันฮานอยพิเศษก็ซื้อฮานอยพิเศษด้วยเดี๋ยวอาจารย์จะฟันเด่นฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ต่อยอดฮานอย VIP ไปเลยนะครับวันนี้ใครเล่นฮานอยพิเศษเอาเลขฮานอยพิเศษไปต่อ VIP นะครับนะวันนี้ตัวเด่น ตัวเลขที่จะมาเด่นในวันนี้ตรงกับวัน เสาร์วันเสาร์เลขเด่นในวันนี้มี อยู่3ตัวแต่เด่นสุดๆมี2ตัวแต่ก็จะเจาะตัวรูดให้นะครับเจาะตัวรูดให้ นะ ตัวเด่นในวันนี้มีเด่น1นะครับเด่น1 เด่น 9 เด่น 7 นะครับเด่น 9 เด่น 7 แต่ ฮานอยพิเศษเด่น 3 ลูด 3 ฮานอยพิเศษเด่น 3 ลูด 3 ถ้าใครจะเล่นรูด 3 ก็ 30 31 37 39 นะฮะแล้วก็ 36 สำหรับฮานอยพิเศษนะครับ เด่น 3 นะหรือว่าใครขี้เกียจซื้อก็เอาเลขรูด 3 นี่มาซื้อทั้งหมดเลยก็ได้แต่ถ้าเป็นตัวเด่นอันนี้คือเด่นพิเศษนะครับเด่นพิเศษคือรูด 3 ตัวเด่นพิเศษเด่นสุดก็คือ 3 1 3 7 3 3 9 นะครับแล้วก็ 4 2 นะครับแล้วก็ 4 7 อันนี้คือตัวเด่นพิเศษแต่ถ้าเด่นสุดๆในพิเศษคือ 3 1 กับ 3 1 3 6 3 7 นะครับเด่นสุดพิเศษถ้าเป็นฮานอยปกติก็คือฮานอยตอน6โมงฮานอยตอน6โมงเนี่ยจะเด่นสุดวันนี้ก็คือเด่น 7ฮานอยปกติเด่น 7 ลูด 7 นั่นเองเด่น 7 ลูด 7 นะครับแต่มันจะมีตัวที่ไม่ได้อยู่ในสังกัด 7 มีด้วยในวันนี้นะถ้าใครงบน้อยก็ลูด 7 ไปเลย 70 ถึง 79 ไปนะตัวเด่นสุดในฮานอยปกติคือ ตัวเด่นสุดในฮานอยปกติคือ 7 4 7 5 7 8 แล้วก็ 79 นะครับเด่นสุดในหลัก 7 คือ 7 5 7 9 นะครับ 75 กับ 79 แต่ถ้าเป็นเด่นรวมในวันนี้เลขเด่นรวมในวันนี้มี เลขเด่นรวมในวันนี้มี 10 20 นะครับ 49 48 74 79 นะครับเด่นสุดแยกออกมา3ตัวมี 48 47 แล้วก็ 79 นะครับอันนี้คือแยกออกมาเป็น3ตัว3ตัวเลข3ตัวเด่นนะเลข3ตัวเด่นในวันนี้นะเมื่อวานนี้เลข3ตัวเราก็เฉียดฉิวแล้วก็มีเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอาจารย์ต้องไปย้อนดูคลิปนะเพราะว่าเลข3ตัวมันเข้าหรือเปล่านะครับเมื่อวานนี้ เลข เด่น3ตัวในวันนี้มี120 120นะครับ120 7 7 9 7 7 9นะครับแล้วก็479แล้วก็479นะครับ479แล้วก็748 748นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ347นะครับ347อันนี้เด่นปกตินะครับแล้วก็สามารถต่อยอดไปซื้อ VIP ได้นะครับ VIP ได้นะตัวนี้ก็ตัวเลขเด่นนะตัวเลขเด่นนะครับนะแต่ถ้าจะให้เด่นเด่นเห็นชัดในวันนี้สำหรับตัวอาจารย์ที่ชอบนะครับตัวที่ชอบตัวที่เด่นในวันนี้นะก็คือชอบเด่น7อ่ะ7น่ะมาแรงมากเลยวันนี้นะ7อาจจะทะลุ7นี่อาจจะทะลุทั้ง3หน่อยเลยก็ได้นะครับนะอาจจะทะลุทั้ง3หน่อยเลยก็ได้ แต่ถ้าชอบสุดในหลัก7ก็คือ79 75 74เนี่ย3ตัวนี้หลัก7ที่ชอบมากนะครับไม่รู้ว่ามันจะมา7ไหนเนี่ย อันนี้นะครับ นะแล้วก็ เลขถ้าเลขรวมตัดออกเป็น5ชุดดีกว่าอาจารย์จะตัดเลขรวมเป็น5ชุดนะครับเลขรวมทุกคนจดเลยนะเลขรวมนะมีเปอร์เซ็นต์มาสุดในวันนี้นะครับตามเลขสูตรคำนวณ เลขรวมมี59 73 75 79 20 5ตัว เด่นสุดมี59 73 79นะครับนะแต่ตัวที่เน้นกันอย่างเช่นเมื่อวานนี้ตัวอาจารย์บอกว่าตัวกันและตัวเน้นมันเมอร์เซนมาเหมือนกันก็คือ86มาจริงๆเลย นะแต่วันนี้มีตัวกันก็คือ48แต่48มันจะไปเล่นจับ3ตัวก็คือ748นะครับ748นะ748 348นะแล้วก็475อย่างเงี้ยครับนะมันอยู่ในวงจรนี้นะครับเลขแนวทางนะทุกคนก็ลองเอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคใน วันนี้ดูนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคอาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือไม่มาอะไรยังไงแต่อันนี้เอาเป็นสูตรตัวคำนวณที่มันเข้าบ่อยที่สุดที่อาจารย์เอามาบอกทุกคนเหมือนอย่างเช่นเคยในแต่ละวันที่อาจารย์ลงคลิปให้ทุกคนเห็นทุกคนดูนะครับเนาะก็ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลเปิดทางโชคเปิดทางวาสนาเปิดทางดวงดีให้ทุกคนมีโชคในวันนี้นะครับฟันเน้นเน้นเม็ดเดียวเหรอ เขาบอกว่าให้ฟันเน้นเน้นเม็ดเดียวให้หน่อยอาจารย์เหมือนกันฟันเน้นเน้นเม็ดเดียวอาจารย์ไม่ฟันเน้นเน้นเม็ดเดียวนะอาจารย์ฟันเน้น3เม็ด79 59แล้วก็48นะฟันเน้นๆเลยแต่ตัวที่ชอบหรือตัวที่รักใช่ไหมคือ มีอยู่4ตัวนะตัวที่ชอบก็คือ20นะอาจารย์มีชอบอาจารย์ชอบ20ชอบ59 79นะครับแล้วก็75ที่ชอบสุดๆในวันนี้นะครับนะ ตัวที่ชอบสุดๆเลข3ตัวชอบอะไรเหรออาจารย์เลข3ตัวอาจารย์ชอบอาจารย์ชอบ3 7 3 3 3 7 8 3 4 8แล้วก็748นะครับหรือ847ทุกคนก็กลับไปอย่างนี้นะ ก็จะมีโชคกันนะครับลองเอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคดูครับวันนี้นะยังไงก็ขอให้รวยรวยได้เงินแสนได้เงินล้านนะปลดหนี้ปลดสินนะ ขอให้มีโชคกันอ่ะเสี่ยงโชคดูทุกคนนะอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนอาจารย์ก็เอาตามเลขคำนวณ ของตัวเลขที่อาจารย์คำนวณบอกที่มันออกทุกวันน่ะก็ลองเอามาเป็นแนวทางดูยังไงก็ ต้องเข้านะเนาะทุกคนนะลองดูครับทุกคนนะวันนี้ตรงกับวันเสาร์